สวัสดีครับ พบกับผมไทเมอร์กับช่อง TIME กระแส สวัสดีชาวด้อมคู่แค้นแสนรักทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้สำหรับคลิปนี้เป็นการ recap retweet มาจากเพจ CH7HD ที่มีให้กับละครคู่แค้นแสนรักใน episode ที่ 9 และคู่แค้นแสนรักใน episode ที่ 10 จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับ 2 ตอนที่ผ่านมาคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรับชมรับรู้ถึงเรื่องราวกันนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็สามารถกดปุ่มติดตาม พร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปของช่อง TIME กระแสกันได้นะครับ โดยทวิต CH7HD ได้โปรยทวิตว่าคืนนี้ดาวจะโป๊ะไหม แล้วมดแดงกับเสียนี่คือยังไงคะนั่น อุ๊ฟ จากภาพนี้เป็นการเผชิญหน้าณจังงานมาดูกันว่าลุงนุจะจำอิงดาวในร่างของดาวประดับได้หรือไม่มา recap retweet กันนะครับ โดยฉากเริ่มเรื่องของตอนนี้เป็นฉากที่นางเอกได้พาสินแสมาพบกับครอบครัวของพระเอก แล้วก็มีการนัดแนะให้สินแสบอกว่าที่ดินเนี่ยไม่เหมาะที่จะทำการค้ากิจการอะไรใดๆ อยากให้ยกเลิกโครงการนี้ไปก่อนหรือเลื่อนระยะเวลาไปก่อน ซึ่งก็เป็นไปตามแผน ของ อิงดาวจริงๆ เพราะว่าครอบครัวของพระเอกได้เลื่อนโครงการนี้ไปอย่าง ไม่มีกำหนด ที่นางเอกทำไปก็เพื่อที่จะรักษาที่ดินของพ่อนะครับ ให้คงอยู่ไม่ให้เข้ามาทำอะไรกับ ที่แห่งนี้ได้ เหมือนเรื่องราวจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แต่ลุงนุได้เข้ามาพบกับ ครอบครัวของพระเอกและน้องอิงดาวซะก่อน แต่ก็จับไม่ได้นะครับ เพราะว่าอิงดาวได้พรางตัวอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชจริงๆ ลุงนุ ก็เลยรอดจากความโป๊ะครั้งนี้ไป ทางฝั่งของน้องมารินที่มีปานแดงอยู่ที่หน้า นี้ก็เริ่มคิดแผนการอันใหญ่นะครับ ก็ คิดที่จะเข้ามาในหัวใจของคุณสงกรานต์เห็นทีว่าน้องอิงดาวจะเริ่มมีศัตรูหัวใจอีกคนหนึ่ง แล้วนะครับ จะเป็นคนใกล้ตัวที่สนิทซะด้วย ครับ แต่ดูเหมือนน้องมารินจะยากซะหน่อยเพราะว่า พี่ออก้าได้เทใจให้กับพี่ดาวไปแล้ว ในส่วนของคุณสงกรานต์ก็เทใจให้กับนางเอกอย่างเต็มร้อยไปแล้วจริงๆ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าแผนของน้องมารินจะดำเนินการไปในทิศทางใด แต่รับรองได้เลยว่า มีความแซ่บมากๆนะครับจากบทของมารินนี้จริงๆ ผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ไม่นาน นางเอกก็มีเรื่องที่จะต้องกลับบ้านด่วนเพราะพ่อแสง ตกบันไดไปด้วยความเป็นห่วงของอิงดาว จึงรีบโกหกพระเอกว่าคุณพ่อ ต้องการรับอย่างด่วนเพื่อไปดูธุรกิจของตัวเอง ซึ่งอิงดาวก็ได้กลับมาหาพ่อแสง และก็ได้มา แต่งตัวเป็นเจ๊ไฝ คนเดิม แต่ก็ไม่วายลุงนุก็ได้สงสัยว่าทำไม ดาวดูขาวไป ดูสวย ไปไม่เหมือนแต่ก่อนที่ดำกว่านี้ แต่ก็ไม่ได้โป๊ะแตกนะครับ มาโป๊ะแตกกับน้องเอี้ยว น้องชายของเสี่ยอู เพราะว่าเห็นความผิดปกติใบหน้าก็คือไม่มีไฝที่หน้าของพี่ดาว นั่นเอง ซึ่งความโป๊ะนี้ พี่ดาวก็บอกให้น้องเอี้ยวเก็บความลับไว้ ด้วยกันสองคนนี้อย่าได้บอกใคร รอดจากความโป๊ะของลุงนุ และก็ ผ่านพ้นจากความโป๊ะที่โดนจับได้ของน้องเอี้ยว แต่ก็ไม่วายมาที่บ้านก็โดนจับโป๊ะจากน้องนางเอก ในหลายๆเรื่อง แต่เนื่องด้วยน้องนางเอก อ่อนต่อโลกแล้วก็เชื่ออะไรง่ายๆอิงดาวก็เลย ถูไถบอกไปว่าของที่อิงดาวเจอในกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นเสื้อแนวเซ็กซี่เสื้อสูทผู้ชายอะไรนี้เป็นของ เพื่อนที่ชื่อมดแดงทั้งหมด รวมถึงเรื่องที่อิงจันได้ยินว่าคุย โทรศัพท์กับผู้ชายอะไรก็อ้างว่าเป็นคนที่อบรม มาพูดคุย ถ้าก็เท่านั้น อิงดาวก็เลยรอดจากความโป๊ะครั้งนี้ไปได้อย่างบุดหวิดเลยจริงๆนะครับ ตรงส่วนนั้นก็เป็นภาพโดยรวมของ episode ที่ 9 มาดู episode ที่ 10 กับ #คู่แค้นแสนรัก EP 10 กันนะครับ สำหรับ EP นี้เป็นการเผยโฉมของมารินคนใหม่นะครับ มาในมาดแบบ look เซ็กซี่เหลือเกิน เพราะเธอได้ไปลบปานแดงแล้วก็เปลี่ยน character เธอแบบ สุดฤทธิ์สุดเดชจริงๆนะครับ เรียกได้ว่าเปรี้ยวกว่านางเอกซะอีก เพื่อหวังที่จะพิชิตใจกับ พระเอกอย่างคุณสงกรานต์ ศัตรูหัวใจของอิงดาวเริ่มที่จะเกิดขึ้นแล้วจากเธอคนนี้ แต่ก็ดูเหมือนที่จะยากซะหน่อยนะครับ เพราะว่าพัฒนาลำดับความสัมพันธ์ของพระเอกที่มีต่อนางเอกและนางเอกที่มีต่อพระเอกนั้น แทบที่จะอยู่ในระดับที่เท่าๆกันแล้ว เพราะว่าอิงดาวเริ่มที่จะเปิดใจให้กับสงกรานต์อย่างเต็มเปาแล้วจริงๆ จุดพลิกของตอนนี้ก็คือการนั่งร่วมรับประทานอาหารกันณร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ โดยอิงดาวได้ไปเดินเที่ยวกับขุนสงกรานต์และน้องออก้า แต่ก็ไปบังเอิญพบเจอกับเสี่ยอู น้องเอี้ยว แล้วก็น้องอิง ซึ่งอิงดาวก็หวั่นมากเลยว่าเรื่องของตนจะโป๊ะแตก เพราะว่าเอี้ยวนะครับได้จ้องมองเธออย่าง จับผิดอย่าง มากๆ และก็อิงก็ได้ถามซอกแซกนะครับ จนเธอจนมุมมากจริงๆนะครับ แต่ด้วยความที่เอี้ยวจ้องมองอิงดาวไม่ขาด สายตาขนาดนี้นะครับทำให้พระเอกนะครับเกิดความหึง ขึ้นมาทันที และนางเอกก็หึงพระเอกไม่แพ้กัน เพราะว่า อิง เพื่อนของเอี้ยวนะได้เข้ามาซอกแซกวอลแวร์กับพระเอก ด้วยความหึงของนางเอกนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ที่ทำให้พระเอกได้รับรู้ว่านางเอกเริ่มที่จะมีใจให้เขาเข้าแล้วอย่างเต็มเปานะครับ เป็นอะไรที่ ดีต่อใจพระเอกมากจริงๆนะครับ ซึ่งอิงดาวนะครับ รอดจากการจับโป๊ะมาต่างๆนานา กับหลายๆคนนะครับ แต่ ในการจับโป๊ะของพระเอกครั้งนี้ เล่นเอานางเอกเสียอาการไปเลยจริงๆ จากเกมแค้น แปลเปลี่ยนมาเป็นเกมรัก เกมเลยพลิก จนถึงในตอนนี้นั่นเอง น้องอิงดาวจะจัดการกับความรู้สึกนี้อย่างไร และก็การแก้แค้นการเอาที่ดินคืนจะเป็นผลสำเร็จหรือไม่ และการที่นางเอกรักกับพระเอกนี้จะเกิดผลดีต่อตัวเธอหรือผลเสียต่อตัวเธออย่างไรนะครับ ในเมื่อศัตรูมีรอบข้างมากจริงๆนะครับ และในตอนหน้า episode ที่ 11 ก็มีการปรากฏตัวของหญิงปริศนาคนหนึ่งนะครับ ที่ได้เข้ามา พูดคุยกับพระเอก ก็คาดว่าน่าจะเป็นแม่ตัวจริงของน้องออก้านะครับ ก็ต้องมารอรุ้นนะครับว่า ตอนต่อไปนางเอกจะ มีทิศทางการดำเนินชีวิตไปในทิศทางใด ก็ต้องมารอรุ้นนะครับ รับรองได้ว่า คู่แค้นแสนรักเริ่มมีความเข้มข้นเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับ จาก comedy ก็เริ่มที่จะมีดราม่าเข้ามาเล็กๆแล้วอย่างแน่นอนนะครับ ใน episode หน้านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นคู่แค้นแสนรักใน episode ที่ 10 นะครับ รวมถึง episode ที่ 9 ที่ผมได้พูดไว้ในข้างต้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็สามารถกดปุ่มติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปของช่อง TIME กระแสกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กระผมไทเมอร์แห่งช่อง TIME กระแส ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ